ตั้งท่าตกใจได้ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ เพิ่นบอกว่าบ่ดังบ่แฮงดอก ดัง ดัง ดังค่อยๆ เพิ่นว่า โยมใดอยากได้จองไว้เด้อโยมเด้อ คิวต่อไปอะ ผู้ใดอยากได้จองคิวได้เด้อโยมเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ขอเบอร์โทรศัพท์จองคิวไว้เด้อ ด้วยความมานะพยายามเนี่ย หลวงพ่อเพิ่นนำสร้างโบสถ์ 10 ปีเนาะ เนาะ อาเนาะ 10 ปี กว่าจะหาเงินได้ปีละแสนสองแสนยาก ค่ารถก็หายไปครึ่งนึงแล้ว จัดมวยก็เดือน จัดมวยเนี่ยพื้นดินประมาณนี้ จนว่าดินพังแทบนี่ยังบ่พอค่าสร้างโบสถ์เลยนะ ต่อยมวยกันเลย ถ้าจุดสองลูกจะมาจะช่วยจุด แต่จุดลูกเดียวก็ ละ อาโยม ประนมมือส่งวิญญาณหลวงพ่อเด้อ เพิ่นจะไปอยู่ไปสู่สุคติแล้ว ได้สวรรค์สมบัติ ต่อไปก็สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติเด้อ หลวงพ่อเด้อ เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นบุญญาลาภ บุญญาราศี มีหลวงพ่อก็จะได้หลวงพ่อดีๆ อย่างนี้จักองค์ก็ โอ้ย ว่าท่านนัดจะได้เป็นเจ้าคณะอำเภอก็รอนะโยมเด้อ เนี่ย จักจะได้เป็นตอนไหนดอก หลวงพ่อนัดเฮาก็
เป็นแนวมาจังหวะก่อนเนี่ย
จากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสิเวียนมาเป็นรูปที่สองของวัดศิริชัยเนี่ย จักปีใดดอก อาตมาก็สิบ่กลับมาดอก เพราะว่าเป็นอำเภอเมืองแล้ว แต่ได้กลับมาก็แบบนี้เลยโยมเอ้ย สาธุ ส่งวิญญาณหลวงพ่อเด้อ ให้หลวงพ่อไปสู่สุคติ เสวยสุขในทิพย์วิมานอันสูงนี่แหละ มีสวรรค์หกชั้น ไป จุดก็บอกหลวงพ่อเด้อโยมเอ้ย ว่าหลวงพ่อ วิญญาณของหลวงพ่อไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์หลวงพ่อเด้อ สาธุ ว่าสา